สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Agel Tube วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกกับทุกท่านครับพอมีผู้นำหลายท่านนะครับติดตามถามเรามานะครับว่าเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษไหมสำหรับทริป Manager นั่นก็คือทริปฮ่องกงนั่นเองนะครับคำตอบวันนี้มาถึงแล้วนะครับใครก็ตามนะครับที่ชมอยู่เตรียมตัวดีๆครับเตรียมทาน heart ไว้เลยนะครับเพราะหัวใจท่านจะเต้นแรงมากๆเลยนั่นก็คือโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดฮ่องกง Express สี่สิบห้า วันเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสามารถสร้างเงินแสนและไปเที่ยวฟรีกับทริปฮ่องกงดิสนีย์ของ Agel ได้ทันทีนะครับทำยังไงครับง่ายๆนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด นี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับสำหรับท่านไหนก็ตามที่ไม่ qualify ตำแหน่ง Manager นะครับในช่วงเดือนมีเมษานะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะครับใน สี่ เดือนนี้นะครับเป็น Team Member และ Supervisor สามารถทำคุณสมบัติง่ายๆครับเพียงแค่ท่านมีคะแนนครบ เจ็ดสิบ คะแนนท่านก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวฟรีกับ Agel หรือเที่ยวง่ายๆนั่นก็คือ สิบ Executive เท่านั้นเองนะครับได้เงินหลักแสนและได้เที่ยวกับ Agel ฮ่องกงดิสนีย์อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับผู้แนะนำของท่านหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Agel ดอท ซีโอ ดอท ที เอช แล้วพบกันที่ฮ่องกงครับสวัสดีครับ